เจริญสุขสวัสดีท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย บัดนี้ได้เวลาที่อาตมาพระนาธานมาเทศมาพบมาคุยกับญาติโยมในกาละนี้ การอยู่วัดนั้นก็แสนยากเข็ญเนาะ ยากเข็ญยังไงอ่ะ ใจมันยากนะ ไม่ใช่ว่าคนที่มาอยู่วัดแล้วมีมีความสุขก็มี แต่มันก็ยากอยู่ ยากคือการทำตัดกิเลส บางทีคนอยู่ด้วยกามก็มี อยู่วัดได้ด้วยกาม แต่น้อยมากที่จะอยู่วัดด้วยการฆ่ากิเลส นะ ส่วนใหญ่ก็จะหลงว่าอยู่วัดนี่มีความสุขแม้แต่ รู้สึกว่า มาเข้าใกล้ธรรมะ เออ รู้สึกฟังเทศทุกวัน ถือว่าเราได้มาอยู่วัดแล้ว แต่นั่นยังไม่ใช่จุดประสงค์ที่แท้จริง จุดประสงค์ที่แท้จริงคือเอาคำเทศคำสอนนั้นมาปฏิบัติให้เกิดมรรคผล นี่คือการอยู่วัดที่แท้จริง ก็มีหลากหลายนะอยู่เพื่อวัดเป็นองค์ประกอบที่ได้ทำงานได้เจอ เพื่อนหมู่มิตรที่จริตที่ตรงกัน สังเกตคนที่มีกิเลสนะพอเอาวัดเหงาบางคนกิเลสที่ จะ ต้องการความสนุกสนานคลึกครื้น อะไรอย่างนี้นะ พอสมาชิกกลับบ้านหมดเลย เอ๊ะเหงาจังเหงาจัง แต่บางคนชอบเป็นฤาษีนะอยู่วัด อุ้ยเหงานี้ชอบชอบอะไรอย่างนี้ เวลาคนมาเยอะโอ้ไม่ไหวไม่ไหวหนีกลับบ้าน สรุปวัดคืออะไรสวัสดวัดคือโรงเตี๊ยมหรือเปล่า วัดคือสถานที่พยาบาลหรือเปล่า ก็มองในสองมุม วัดคือที่ปฏิบัติธรรมที่ ฆ่ากิเลสหลักๆเลย จะอยู่วัดได้ แต่ก็มีภาวะจำยอมที่ต้องมาอยู่วัดก็มี คนที่ไม่มาอยู่วัด อาจจะมีติดติด ความสุขสบายทางบ้าน ความคุ้นชินทางบ้าน แต่ถึงเหตุปัจจัยการะหนึ่งแล้ว ก็ต้องจำยอมถ้า ไม่รีบมาหยุดตอนนี้แล้ว แก่ไปกว่านี้มันจะมาอยู่ไม่ได้แล้ว พูดง่ายคือติดเตียงนะมันจะมาไม่ได้ ตอนนี้พอ พอมาอยู่ได้ พอมาฝึกฝืนกิเลสรู้ว่ากิเลสไม่ชอบวัดเออก็มาฝึกฝืน เพราะว่ามองการไกลในอนาคตนะถ้าไม่ฝึกตอนนี้แล้วจะไปฝึกตอนไหน บางคน รอให้ปลดเกษียณก่อนค่อยมาทำงานค่อยปลดเกษียณก่อนค่อยมา พอปลดเกษียณจริงๆ มาอยู่แล้วอยู่ไม่ได้ กลับไปอยู่ที่บ้านก็มีเพราะไม้อ่อนดัดง่ายไม้แก่ ดัดยาก ในการที่มาอยู่วัดต้องมาอยู่ที่กำลังหนุ่มกำลังสาวกำลังวังชา จะมาอยู่วัดตอนเฒ่าก็พบไม้งามเมื่อขวานบินเนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช่ว่ามันก็เป็นอีกบริบทหนึ่งถ้าถ้ามาอยู่วัดจริงๆ สำหรับ ผู้มี ช้างมาตังคะในตัวเองมี พรสวรรค์ในตัวเอง เกิดมาปุ๊บมาวัดอยู่ที่ใจเลย เช่นผู้มีบุญญาธิการบางคน กินมังสวิรัติด้วยตัวเองเลยไม่ต้องมีครูบาอาจารย์บอกมีของเก่าติดตัวมาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอยู่ที่ตัวเองเลยอันนี้เขาคือเพชรน้ำหนึ่ง ไปที่ไหนวัดก็อยู่ที่ใจเขาตลอดเออในกรณีอย่างนี้ เพราะว่าเขาเป็นสายแข็งอย่าง อย่างถ้าใครสายอ่อนๆเนี่ยอ๋อไปที่ไหนก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอยู่บ้านก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง อยู่วัดก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งอันนี้ต้องอาศัยหมู่กลุ่ม ในการปฏิบัติ ให้มันถูกกาลเทศะฐานะ ในการอยู่วัด แต่วัด วัดนั้นก็มีแยกแยะวัด วัดแต่ละวัดก็แตกต่างกันอีกตามคำสอนต้องเลือกให้ดีๆถ้าอยู่ผิดวัดแล้วก็เหมือนติดกระดุมผิดเม็ด หลงทางไปอีกทางหนึ่งเลยก็มีนะแต่ถ้าอยู่ถูกวัดนะวัดที่ไม่เอาเทวนิยม อ่านี่จะดีถ้าวัดเอาแต่เทวนิยมอ่ามันก็จะไม่พบทางสงบที่แท้จริง หรือวัดหลับตามันก็จะไปยาวอัตวัดไหนสอนลืมตาเข้าหาผัสสะเออนี่มันก็จะดี ส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่อยู่อยู่ที่ไหนก็ต้องมีหลักเกณฑ์นะ อ่า บางบางทีเราคิดว่าอยู่วัดสำหรับบางคนบางคนอยู่วัดยากเนาะอยู่วัดยากๆอาจจะติดอ่า ทรัพย์สินที่มันดึงไว้อยู่นะแต่บางคน ปลดธุระทางครอบครัว ส่งลูกเต้าส่งเมียอะไรเป็นฝั่งเป็นฝาหมดแล้วอ่าเหลือแต่ตัวเองที่จะตัดสินไปอยู่วัดแค่นั้นแหละเออเนาะ แต่บางคนก็ไปอยู่วัดง่ายนะจริตบางคนนะอยู่อยู่วัดง่ายมากเลยเพราะว่าฟรีข้าวฟรีไม่ต้องไปหาเงินข้างนอกโอ้มันแสนสบายนะ เออ แต่อยากไปอยู่วัดแต่วัดไม่ให้อยู่ก็มีอ่า ถ้าศีลห้ามังสวิรัติไม่ได้นี่ คิดว่าจะอยู่ได้ง่ายๆหรือ <laughs> ถ้าฝืนอยู่ไปโดยที่ทำงานอย่างเดียว ไม่ไปฟังธรรมนี่ก็ไปวัดส่งกลับบ้านหลายคนเหมือนกันนะเออแม้แต่คุณจะทำงานเก่งแต่แต่คุณไม่มีศีลเนี่ย เชิญกลับบ้านหลายคนแล้วไม่ว่าคนคนแก่คนหนุ่มคนสาวผู้หญิงผู้ชายเนาะเพราะว่ามันทำความเดือดร้อนให้วัดเออที่ไหนต้องมีกฎระเบียบมี แง่มุมนะ แต่ก็มี วัดอยากให้คนนี้มาอยู่เหลือเกินพร้อม เป็นคนที่ทำงานให้วัดตลอดเลยอยู่ข้างนอกเนาะได้เวลามามามา นี่ ไม่มาท่านไม่มาเพราะยังมีภาระเออนี่ก็เออมันเป็นธรรมะสองเนาะ บางคนอยากอยู่เขาก็ไม่ให้อยู่บางคนติดภาระเขาให้มาวัดไม่มาก็ไม่มาเออ นี่แหละความลงตัวอยู่ที่ไหนเนี่ยเมื่อถึงรอบถึงความลงตัวใจพร้อมกายพร้อมวัดพร้อมโอ้โหถึงตอนนั้นนะเขาเรียกว่าถึงรอบนะแต่ตอนนี้ รอบมันยังไม่มาเนาะ เปรียบเหมือนเหมือนแต่ก่อนน่ะ เคยเคยไป เล่นฟุตบอลเนาะไปวัดไปเล่นฟุตบอลเพราะว่าวัดอยู่ใกล้สนามฟุตบอลเนาะ มันมันเหมือนกับว่าไม่ได้ไปอยู่วัดเลยนะตอนนั้นนะ แล้วแล้วนึกว่าจะอยู่ไม่ได้ด้วยนะถ้าไม่ได้เล่นฟุตบอลเนี่ยจะมาวัดไม่ได้ด้วยนะตอนนั้นเราเราก็ไม่คิดว่า เราจะมาอยู่วัดโดยที่เลิกฟุตบอลได้นะ เราเราคิดไม่ถึงหรอกว่าเราจะเป็นไปได้อาแต่ตอนนี้อ้าวทำไมมันไม่ไปเล่นฟุตบอลละ มันเริ่มมาวัด มามาฟังธรรมที่วัดมาอยู่ที่วัดได้ไม่ติดฟุตบอลละ แล้วถ้าย้อนกลับไปเป็นคนก่อนนะ โอ้ฉันขาดฟุตบอลไม่ได้นั่นก็คือว่ากาลเทศะ วัยมันเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยน ถ้าเราจะไปเล่นฟุตบอลตอนนี้แก่แล้วไปเล่นฟุตบอลเหมือนแต่ก่อน โอ้กาละมันไม่ได้แล้วใจมันก็ไม่ได้ด้วยใจมันก็ไฟมาทางฟังเทศฟังธรรมแล้วเออ ไม่แน่นะ อนาคตอีกยี่สิบปี ข้างหน้านะถ้ายังไม่ตายก็อีกสิบปีข้างหน้าก็ยังไม่ตายก่อน สิ่งที่เราไม่คิดมันอาจจะมาก็ได้ เราไม่คิดว่าเราจะไม่ได้ห่มจีวรหรอก อาจจะได้ห่มก็ได้อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ แต่เราเราก็ไม่คิดไปล่วงหน้าแล้วนะหวังไปล่วงหน้าบางทีแทนที่จะได้อุ้มบาตรนะมันกลายจะเป็นอุ้มบุตรก็ได้มันเกิดสถานการณ์เอาไปเจอคนที่ถูกใจ กลายเป็นอุ้มบาตรก็ได้เอ้ยอุ้มบุตรก็ได้นะทุกอย่างมันไม่แน่นอนนะ แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นมันมันอยู่ที่ฐานการปฏิบัติแล้วก็หมู่กลุ่มนะคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญตรงนี้นะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งสิ้นเราก็ทำให้มันลงตัว ตรงที่ว่า ไม่ว่าอยู่ที่ไหนทำงานประโยชน์เพื่อสังคมประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน มันก็จะดี เอาวันนี้สมควรแก่เวลาอาตมาขอยุติการบรรยายแต่เพียงเท่านี้นะเจริญธรรมสำนึกดี